CHANGAN นะครับประกาศแผนดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนะครับก็ชูความสำเร็จในตลาดนะครับควบคู่ความมุ่งมั่นระยะยาวนะครับต่อการพัฒนาเศรษฐกิจไทยนะครับและการเปลี่ยนผ่านสู่อุตสาหกรรมยานยนต์แห่งอนาคตนะครับพร้อมเปิดตัวนวัตกรรมล่าสุด สอง รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ Deepal New เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับแล้วก็ Deepal Hunter เค ห้าสิบ อาร์ อี อี วี Max All Wheel Drive นะครับซึ่งทางผู้บริหารของทาง CHANGAN เองครับก็ได้กล่าวว่าประเทศไทยเองนะครับก็เป็นยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับ CHANGAN ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับวันนี้นะครับทาง CHANGAN ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญนะครับของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนั่นก็คือได้เป็นส่วนหนึ่งของ Ecosystem ยานยนต์ไทยนะครับผ่านการสร้างงานนะครับถ่ายทอดเทคโนโลยีรวมถึงมีส่วนช่วยพัฒนาเศรษฐกิจให้กับประเทศภายใต้กลยุทธ์นะครับก็คือ In Thailand for Thailand นะครับโดย CHANGAN เองนะครับก็มุ่งมั่นนะครับต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยนะครับควบคู่กับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยการลงทุนมาแล้วนะครับกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับด้วยการสร้างโรงงานแห่งแรกนอกประเทศจีนนะครับที่จังหวัดระยองนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางการผลิตระดับภูมิภาคนะครับครอบคลุมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับและที่สำคัญนะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับทาง CHANGAN เองยังเตรียมส่งออกนะครับรถ Deepal เอส ศูนย์ ห้า นะครับจำนวน หนึ่งพัน คันที่ผลิตในโรงงานระยองนะครับเพื่อจำหน่ายในโซนประเทศยุโรปด้วยนะครับ ในส่วนของ CHANGAN เองนะครับก็ตั้งเป้าไว้ใน ห้า ปีนะครับจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับก็เตรียมกลยุทธ์ไว้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนวัตกรรมนะครับผลิตภัณฑ์นะครับก็วางแผนในการสนับสนุน transform นะครับก็คือเปลี่ยนผ่านประเทศไทยนะครับจากสังคมที่ใช้รถยนต์สันดาปนะครับสู่ไลฟ์สไตล์การใช้รถยนต์พลังงานใหม่นะครับก็คือ เอ็น อี วี นะครับ เอ็น อี วี จริงๆแล้วก็คือเป็นการควบรวมนะครับรถยนต์ที่ใช้พลังงานที่มีมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนนะครับพร้อมทั้งสร้าง Ecosystem ในประเทศไทยให้ครอบคลุมทุกด้านนะครับการวิจัยนะครับและการพัฒนาการผลิตและในด้านการตลาดครับโดยตั้งเป้าไว้จะขึ้น top สาม ในบริษัทรถยนต์ที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป้าหมายต่อมานะครับก็คือการพัฒนาฝีมือแรงงานไทยนะครับเพื่อต่อยอดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐในการฝึกอบรมทักษะด้านงานซ่อมบำรุงและบริการรถยนต์ไฟฟ้านะครับเพื่อให้ช่างไทยมีความรู้และความเชี่ยวชาญนะครับรองรับการเติบโตอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่นะครับเป้าหมายอีกหนึ่งเป้าหมายนะครับก็จะเป็นในส่วนการขยายศูนย์บริการต่างๆนะครับรวมถึงนะครับในการบริการหลังการขายเองนะครับทาง CHANGAN ก็จะสร้างเครือข่ายให้บริการครอบคลุมครบวงจรทั่วประเทศนะครับแล้วก็พัฒนาระบบจัดหาชิ้นส่วนที่มีประสิทธิภาพเพื่อสามารถบริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับโดยตั้งเป้าไว้ให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับโดยที่ผ่านมานะครับ CHANGAN เองครับมีการเปิดตัวนะครับรถยนต์ครอบคลุมทุก segment ในประเทศไทยโดยในอีกสามปีข้างหน้านะครับ CHANGAN เองก็มีแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์พลังงานใหม่อีกมากกว่า เจ็ด โมเดลนะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ในวันนี้เองนะครับก็นำร่องมาแล้วด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ Deepal New เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับซึ่งเป็น รถที่ยอดนิยมอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ มีการปรับเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่นะครับที่เปลี่ยนมาใช้ ซี สาม นะครับ Fast Charge นะครับ ซึ่งรองรับการชาร์จเร็วจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ ซึ่งเป็นสไตล์เดียวกับทางยุโรปนะครับ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่แล้วความแม่นยำในการควบคุมตัวรถนั่นเองนะครับ ส่วนราคาเองนะครับ ในส่วนของ CHANGAN Deepal New เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมข้อเสนอพิเศษนะครับ ช่วงเปิดตัวนะครับ ปรับราคาลงมานะครับ ก็เหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวใหม่เลยก็คือ Deepal Hunter เค ห้าสิบ อาร์ อี อี วี Max All Wheel Drive นะครับ ก็เป็นรถปิกอัพนะครับที่ออกแบบมาตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ชอบลุยชอบในการแคมปิ้งหรือในส่วนของการใช้งานต่างๆมากับดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของราวหลังคาไฟ spot bar ต่างๆนะครับ ประตูท้ายอเนกประสงค์อันที่ผมชอบมี sport bar ให้นะครับ ตัวกันชนเองก็เป็นกันชนเหล็กให้ด้วยนะครับ ในการขับเคลื่อนสี่ล้อก็มีระบบล็อกเฟืองท้ายทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ด้วยนะครับ Hunter เค ห้าสิบ เองนี่นะครับ ก็เป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเนาะแต่มีเครื่องยนต์นะครับในการปั่นไฟนะครับมาให้มอเตอร์ ก็เลยทำให้มีระบบ วี ทู แอล ให้ด้วยนะครับ ก็สามารถปล่อยไฟออกมาได้ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับ ราคาเปิดตัวนะครับของเจ้า Deepal Hunter เค ห้าสิบ อาร์ อี อี วี Max All Wheel Drive นะครับ ก็เปิดตัวด้วยราคานะครับ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรุ่นพี่ใหญ่นะครับ ก็เพิ่มเติมในส่วนของที่เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ Avatr สิบเอ็ด Royal Edition นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตกแต่งพิเศษมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้บริหารระดับสูงนะครับ ก็เป็นรถหรูนะครับที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ Royal Edition นี้ก็จะเป็นมอเตอร์คู่นะครับ แล้วก็ใช้ช่วงล่างแบบเดียวกับซูเปอร์ car นะครับ ตัวรถเองนะครับก็เป็น two-tone นะครับ สีเทาแล้วก็สีดำนะครับ แทรกไปด้วยความแรงนะครับของตัวมอเตอร์คู่นะครับ ซึ่งตัว Avatr สิบเอ็ด Royal Edition นี้ครับก็จะเปิดตัวและเปิดราคาภายในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับผม